นาวาอากาศเอกณัฐพัฒน์หนองแสงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำชุดวอร์มมอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนานพค.อุปถัมภ์ในอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้มีเสื้อผ้าอบอุ่นไว้สวมใส่ในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในช่วงฤดูหนาวและฤดูฝนสำหรับโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนาแห่งนี้เป็นโรงเรียนในโครงการ 1 โรงเรียน 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ชุมชนจึงได้รับการสนับสนุนจากหน่วยมาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานการส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงและการดำเนินงานตามความต้องการของโรงเรียนอย่างใกล้ชิด การมอบชุดวอร์มในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการส่งมอบสิ่งของแต่คือการส่งมอบความห่วงใยจากทหารพัฒนาที่ยึดมั่นในภารกิจพัฒนาเพื่อประชาชนพร้อมเคียงข้างและยกระดับคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเติบโตอย่างอบอุ่นมีโอกาสที่เท่าเทียมและก้าวสู่อนาคตด้วยพลังแห่งความหวัง